อ่าครับก็ขอสวัสดีนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะครับที่ เข้ามารับชมกันในส่วนของทางช่องของอาจารย์ลุงพารวยหนึ่งหกแปดนะครับ ก็ขอสวัสดี เอฟ ซี เก่านะฮะทุกท่านนะฮะแล้วก็ขอสวัสดี เอฟ ซี ใหม่ที่เพิ่งเข้ามา ติดตามรับชมกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของคลิปแรกเลยนะฮะของงวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เราก็วันนี้นะฮะผมก็จะมีในส่วนของเอาเป็นงวดแรกเอ่อคลิปแรกนะครับก็จะเป็นในส่วนของ สูตรโครงสร้างก่อนนะฮะจะนำมาเสนอให้กับ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับในส่วนของคลิปแรกในวันนี้นะครับ ก่อนอื่นนะฮะก่อนที่เราจะไปดูในส่วนของเนื้อหาของสูตรโครงสร้างนะครับ ก็ขออ่านคำเตือนนิดนึงนะครับ คำเตือนตัวเลขนี้เป็นเพียงแนวทางคิดคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนให้มีการเล่นการพนันที่ผิดกฎหมาย ทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เราก็มาดูนะก่อนเดี๋ยวนิดนะฮะก่อนเราจะไปดูในส่วนของสูตร โครงสร้างนะครับเรามาดูชุดนี้ก่อนนะฮะก็จะเป็นในส่วนของ งวดที่แล้วนะครับงวดของวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะฮะอันนี้ก็คือเป็น เลขวิ่งบนล่างนะครับในส่วนของใบสรุปนะครับเรามาดูของงวดที่แล้วกันก่อนนะครับ เรา งวดที่แล้วนะครับผลรางวัลขอไปที่ในส่วนของสามตัวบนนะครับก็คือสี่แปดหนึ่งนะฮะล่าง ออกไปที่เก้าสิบนะครับ เลขวิ่งบนล่างยี่สิบปีนะครับสำหรับงวดที่แล้วนะครับงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผมให้เลขก็คือเลขเก้าตัวเดียวนะฮะก็คือเลข เก้า เอ็กซ์ นะฮะ มาในตำแหน่งของหลักสิบแล้วก็เฉพาะหลักสิบหลักหน่วยนะฮะงวดนี้ให้เลขเก้าก็ งวดนี้ก็ถูกนะครับเพราะว่าในส่วนของสองตัวล่างก็ออกไปที่เก้าสิบนะ อ่าอันนี้ก็ในส่วนของเลขวิ่งตัวเดียวนะครับเลขวิ่งบนล่างยี่สิบปีงวดนี้ก็สอบผ่านนะฮะ เรามาดูในส่วนของชุดทักษะนะครับชุดทักษะที่ผมให้ เอฟ ซี นะครับสามารถ นำไปจับเองนะฮะหรือว่าถ้าเรามีในส่วนของเลขเด่นนะครับที่เราชอบในใจนะฮะ เราจะนำมาจับในส่วนของชุดทักษะก็ได้นะฮะ อ่าอย่างงวดที่แล้วนะครับผมให้ นำผมได้นำในส่วนของเลขวิ่งบนล่างยี่สิบปีก็คือเลขเก้านะ มาจับในส่วนของชุดทักษะงวดนี้เขาก็ เข้านะเข้ามาในส่วนของ เก้าสิบนะครับก็คือสองตัวล่างนะก็คือชุดนี้นะครับงวดนี้เขาก็ ชุดทักษะก็เข้ามาในส่วนของสองตัวล่างครับ ในส่วนของชุดทักษะนะอันนี้ก็ก็สอบผ่านนะครับงวดที่แล้วงวดที่แล้วก็ได้นะฮะออกงวดที่แล้วก็ออกไปที่ เจ็ดแปดนะครับในส่วนของชุดทักษะอันนี้ก็เข้ามาในส่วนของ สองตัวล่างนะครับในส่วนของชุดทักษะ เรามาดูกันในส่วนของเลขที่ผมสรุปให้นะฮะในส่วนของเลขเด่นงวดนี้ผมจับให้ก็คือเก้าสองแล้วก็เก้าสามงวดนี้ ในส่วนของตัวเด่นจับไม่โดนนะฮะจะจับได้ก็คือในส่วนของชุดรองนะฮะ ชุดรองก็จะมีในส่วนของ เข้ามาในส่วนของเก้าศูนย์นะครับก็คือสองตัวล่างนะงวดนี้เขาก็ เข้ามาในส่วนของตัวล่างในส่วนของชุด รองนะครับก็คือชุดกันนะ อ่าอีกนิดนึงนะฮะในส่วนของเลขดับสิบล่างผมให้ดับเลขหก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับงวดนี้ก็สอบผ่านนะ เป็นงวดที่ปีที่สี่แล้วนะครับยังไม่เคยหลุดเลยนะในส่วนของเลขดับสิบล่างสูตรนี้นะครับเดินดีมากนะครับตลอด ระยะเวลาสี่ปีนะครับสำหรับในส่วนของงวดนี้นะครับผมจะ นำในส่วนของวิธีการ การคิดและการคำนวณในส่วนของดับ สิบล่างมาให้ เอฟ ซี นะครับได้รับชมกันนะก็คอยติดตาม รับชมนะครับว่าผมจะ นำมาให้รับชมในส่วนของคลิปไหนนะครับก็จะทยอย ลงในส่วนของสูตรให้ เริ่มตั้งแต่วันนี้เลยนะฮะก็หลังจากที่เราพักกันมา สองถึงสาม วันนะครับ ในส่วนของดับหลักร้อยนะครับหลักหลักร้อยให้ดับสามก็ดับศูนย์นะครับงวดนี้ก็ออกไปที่สี่แปดหนึ่งก็ดับผ่านนะครับ ดับหลักสิบนะครับผมให้ดับก็คือหกกับห้าออกไปที่เลขแปดนะครับสี่แปดหนึ่งก็ ผ่านนะครับก็คือว่าดับสนิทนะฮะส่วนดับหลักหน่วยก็คือให้ดับ เลขแปดนะครับตัวเดียวก็ผ่านนะฮะเพราะงวดนี้เขาออกไปที่แปดหนึ่งนะฮะหลักหน่วยก็คือเลขหนึ่งก็ดับขาดนะฮะ อ่านี่ก็เป็นการประมวลผลนะครับก็คือสรุป ของงวดที่แล้วนะครับคือใบสรุปชุดนี้นะครับจริงๆแล้วก็ก็ จริงๆสอบผ่านทุกทุกสูตรเลยนะครับที่ผมลงให้ เอฟ ซี มา เรามาดูกันในส่วนของชุดอีกหนึ่งชุดนะครับที่ผมลงให้ของงวดที่แล้วนะ วันนี้ก็จะมีในส่วนของ ให้ดูในส่วนของงวดที่แล้วด้วยนะครับนิดหนึ่งนะงวดที่แล้วในส่วนของสองตัวล่างตรงๆนะ ก็คือใบนี้นะครับยี่สิบห้าตัวชุดตรงๆของงวดนี้นะฮะ ผมให้เลขเด่นสุดก็คือสองเจ็ด สองเก้า สองศูนย์ สองหนึ่ง หรือว่า เอฟ ซี จะนำไปจับเองก็ได้นะฮะในส่วนของสูตรนี้ก็คืองวดวันที่หนึ่ง เมษายนนะครับ งวดนี้สองตัวล่างเขาเข้าในส่วนของเก้าศูนย์ครับก็คือ เข้าในส่วนของตัวรองที่ผมไม่ได้เน้นให้นะฮะก็คือตัวนี้นะครับถ้า เอฟ ซี ท่านใดซื้อครบทั้งหมดยี่สิบตัวนี้ก็ถูกตรงๆเลยนะส่วน ตัวนี้นะฮะอันนี้เข้ามาในล่างนะ เก้าศูนย์อันนี้ก็คือเป็นชุดปักหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนะฮะส่วนชุดนี้คือเราซื้อโดยเราไม่ต้องกลับนะฮะเพราะว่าโดยตำแหน่งเขาจะ กลับในตัวอยู่แล้วนะฮะก็คือชุดนี้ก็คือยี่สิบชุดตรงๆนะฮะในส่วนของ สองตัวล่างนะครับตรงๆเรามาดูในส่วนของสองตัวบนตรงๆ ที่ผมให้ไปงวดที่แล้วนะครับงวดที่แล้ว อันนี้ก็คือยี่สิบห้าชุดตรงๆนะที่ผมลงให้งวดนี้เขาก็เข้ามาในส่วนของตัวรองนะครับที่ผมไม่ได้เน้นให้นะจริงๆผมเน้นให้ก็คือเจ็ดสาม แปดสาม เก้าสาม ศูนย์สามนะครับ แต่งวดนี้เขาเข้าก็เข้าในส่วนของยี่สิบห้าชุดตรงๆนะแต่ว่า เข้ามาในส่วนของเลขที่ผมไม่ได้เน้นให้นะครับแต่ถ้าท่านใดซื้อ ครบยี่สิบห้าตัวตรงๆอันนี้ก็จะเข้าในส่วนของแปดหนึ่งตรงๆเลยนะครับอันนี้ ตัวนี้ก็เข้าตรงๆมาเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวในส่วนของสูตรนะครับผมจะนำมาลงให้ เอฟ ซี นะครับก็มี เอฟ ซี หลายท่านนะครับทักมาถามเยอะเลยครับว่าอยาก ให้ลงในส่วนของสองตัวบนตรงๆแล้วก็สองตัวล่างตรงๆเดี๋ยวก็คลิปถัดๆไปแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะ นำมาเสนอให้กับ เอฟ ซี ได้รับชมนะครับ เรามาดูกันนะครับในส่วนอีกอีกหนึ่งสูตรที่ผมลงให้ก็คือหลักร้อยสูตรนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสูตรนะครับ ที่เดินดีนะฮะงวดที่แล้วผมตัดออกมาแล้วเหลือแค่แค่ ตัวเดียวนะในส่วนของหลักร้อยนะครับที่เด่นสุดผมให้ก็คือเลขสี่ อันนี้ก็เข้ามาหลักร้อยตรงๆเลยครับเพราะว่าเลขหนึ่งกับเลขหกติดดับนะครับผมคัดออก เลขแปดก็ติดดับคัดออกครับเลขเก้าที่ผมวิเคราะห์ว่า จะไม่มีเบิ้ลแล้วก็ไม่มีหามนะครับก็ตัดออกงวดที่แล้วก็จะเหลือเพียงแค่เด่นสุดก็คือเลขสี่ในตำแหน่งของหลักร้อยนะครับตัวเดียวงวดนี้เขาก็สอบผ่านนะครับในส่วนของ หลักร้อยนะครับ เอาเรามาดูในส่วนของหลักสิบนะครับหลักสิบผมให้เจ็ด แปด เก้า ศูนย์งวดนี้ก็สอบผ่านนะครับมีเลขแปดในส่วนของหลักหน่วยที่เราคัดออกมาจริงๆในส่วนของหลักหน่วยมีเลขหนึ่งด้วยนะฮะ แต่ว่าผมคัดในส่วนของเลขชนเท่านั้นนะครับก็เลยเข้าไปที่ สอง สามมาในส่วนของหลักหน่วยที่ผมคัดให้อันนี้ก็หลุดนะฮะ และในส่วนของเลขเด่นบนนะครับเด่นบนมีศูนย์ สอง เจ็ด แปด เก้างวดนี้ก็สอบผ่านนะฮะในส่วนของเด่นบนห้าตัวที่เรา นำมาจับคัดกับชุดสองตัวบนนะฮะ อันนี้เขาก็มีเลขแปดนะครับก็ถือว่าสอบผ่านนะครับอันนี้จะใช้ใช้จากสูตรเลขเด่นแปดตัวนะครับ มัดรวมกันสามสูตรนะครับก็จะเหลือเพียงแค่ห้าตัวเด่นสูตรนี้ก็แม่นนะฮะ เพราะว่าเราใช้ในจำนวนของตัวเลขที่เยอะแต่ว่าเราใช้สูตรมัดรวมกันหลายสูตรนะครับ ก็จะมีความแม่นยำสูงนะครับในส่วนของเลขเด่นบนเราก็จะนำมาเสนอให้กับ เอฟ ซี ในคลิปถัดไปแล้วกันนะครับว่า จะเป็นในส่วนของคลิปไหนก็คอยติดตามรับชมนะครับอ่านี้เราก็มาสรุปกัน หลังหวยออกนะฮะก็ผ่านไปหลาย สอง สามถึงสี่วันฮะเพิ่งจะมาสรุปให้กับ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับของ งวดที่แล้วนะฮะ เรามาดูกันในส่วนของงวดใหม่นะฮะงวดวันนี้นะครับก็ จะนำในส่วนของสูตรโครงสร้างมาให้กับ เอฟ ซี ได้รับชมนะฮะ จริงๆสูตรโครงสร้างสูตรนี้นะครับผมก็ลงให้กับ เอฟ ซี นะฮะก็มี เอฟ ซี บางท่านนำไปใช้งาน แล้วก็ถูกฉลาก กินแบ่งของรัฐบาลนะฮะ ทั้งสองตัวบนแล้วก็สองตัวล่างเลยนะฮะงวดนี้ผลรางวัลเขาออกไปที่สี่แปดหนึ่งนะฮะล่างออกไปที่เก้าศูนย์ สูตรนี้ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างครับก็คือ แปดหนึ่งตัวนี้นะฮะใน สองตัวบนแล้วก็เก้าศูนย์นะครับ อันนี้จะเป็นสูตรโครงสร้างสูตรโครงสร้างดียังไงนะไว้ไว้ใช้สำหรับในการคัดเลขนะฮะ กรณีเรามีเลขวิ่งตัวเดียวนะเราไม่รู้จะ ซื้อตัวไหนอย่างเงี้ยฮะเรามั่นใจมากว่าเรามีเลขวิ่งตัวเดียวแต่เราไม่รู้ว่าจะจับกับตัวไหน สูตรโครงสร้างสูตรนี้แหละครับจะช่วยท่านได้นะฮะกรณีท่านมีตัวเลขวิ่งหนึ่งตัวหรือสองตัวตัวนี้จะมาเป็นตัวคัดให้นะเวลาเราจับใช้งานนะครับเราจะจับเป็นลักษณะแถวบนไขว้กับแถวล่างนะฮะในลักษณะอย่างนี้นะครับ อ่าจะเป็นในลักษณะอย่างนี้นะครับก็คือจะไม่จับแถวเดียวกันนะฮะ มีโอกาสมาได้ทั้งสองตัวบนแล้วก็สองตัวล่างครับอย่างอันนี้ก็ เราดูสูตรนี้นะฮะอันนี้ก็เข้าบนนะฮะ อันนี้เข้ามาทั้งบนแล้วก็ล่าง อันนี้ก็มาทั้งบนแล้วก็ล่างอันนี้ก็มาทั้งบนแล้วก็ล่าง จริงๆในส่วนของสูตรนี้ก็ทำมานานแล้วนะ ย้อนไปตั้งแต่งวดที่จริงๆเดินมาร้อยกว่างวดแล้วนะฮะแต่ว่าผมยกตัวอย่างประมาณสักสี่สิบงวดแล้วกันนะเนี่ยอย่างที่งวดที่ออกสี่สามหกอ่าสี่สามหกห้าเก้าสี่ล่างหนึ่งสี่นะ อันนี้แถวหนึ่งจะมีทั้งหมดอ่า เก้า เก้างวดนะฮะอันนี้เขาก็เข้ายาวเลยในส่วนของสองตัวบนก็คือสีชมพูนะ สองตัวล่างก็จะเป็นสีส้มนะที่ผมมาร์กไว้ อ่าอันนี้ก็เข้ายาวนะในตำแหน่งของสองตัวบนนะฮะทั้งแถวเลย อ่าประมาณนี้นะครับพอเป็นสังเกตนะฮะ เรามาดูงวดใหม่นะฮะงวดใหม่กันเลยนะของงวดวันที่ สิบหก เมษายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะฮะ เราก็จะใช้ในส่วนของหลักแสนนะฮะ มาเป็นตัวตั้งเลยนะครับในการหาในส่วนของสูตรโครงสร้างนะครับ หลักแสนเรายกมาวางฮะแล้วก็นับต่อเก้าศูนย์หนึ่งสองสามนะ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านะเป็นสูตรง่ายๆครับ เอฟ ซี ก็สามารถนำไป ลองทำเองแล้วก็นำไปใช้งานดูนะฮะ ตัวเลขอาจจะดูเยอะนะครับแต่ว่าถ้าเราหาในส่วนของเลข เลขวิ่งนะครับแม่นๆนะฮะ ก็สามารถคัดเลขออกมาได้นะครับ เราผมจะลองยกตัวอย่างของงวดที่แล้วนะงวดวันที่ หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะฮะ ในส่วนของสูตรโครงสร้างนะครับก็คือ ชุดนี้นะครับ อ่าอันนี้ของงวดวันที่หนึ่งเมษายน ถ้าเรามีเนี่ยก็คือเมื่อเราจับวนกันแล้วนะฮะก็จะได้ทั้งหมดสามสิบหกตัวนะฮะในส่วนของสูตรนี้ ตัวเลขอาจจะดูเยอะนะฮะอาจจะดูเยอะนิดนึงนะว่าตัวเลขเยอะแต่ถ้าเราหาในส่วนของเลขวิ่งแม่นๆนะมาจับก็จะเหลือน้อยตัวตัวลงนะ อย่างงวดที่แล้วนะครับผมเลขวิ่งบนล่างยี่สิบปีผมให้วิ่ง เก้าตัวเดียวอ่าถ้าเรามีเก้าตัวเดียวในใจนะครับเราไม่รู้จะ ไม่รู้จะซื้อตัวไหนเอางี้ดีกว่านะฮะเราก็นำเก้าลงมาจับกับสูตรโครงสร้างในลักษณะนี้นะถ้าเรางวดที่แล้วนะงวดวันที่หนึ่งเมษายนนะถ้าจับด้วยเลขวิ่ง ของทางช่องอาจารย์ลุงนะครับก็คือเลขวิ่งบนล่างยี่สิบปีเก้าก็จะมี ก็มีหนึ่งนะฮะ สอง สามสี่ ห้า หกอันนี้ชนกันนะฮะชนกันจับตัวเดียวเจ็ด แปด เก้า สิบอันนี้ยกตัวอย่างนะครับว่ากรณีเขาชนเลขเก้านะครับ ในส่วนของสูตรนี้เลขเก้าเขาจะชนทั้งหมดสองแถวถ้าเราเด่นสมมุติว่า เอฟ ซี ได้ในส่วนของเลขหนึ่งเด่นเลขหนึ่งนะครับก็จะจับแค่ เพียงแค่แถวเดียวนะฮะก็คือหนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์งวดนี้เขาก็เข้าไปที่ หนึ่ง แปดด้วยนะฮะหนึ่ง แปด แปด หนึ่งในส่วนของสองตัวบนนะฮะนี่อย่างนี้ถ้าจับอย่างนี้เราจะได้เพียงแค่หกตัวนะแต่ถ้าจับเก้างวดนี้เขาจะได้ทั้งหมดสิบตัวนะฮะอันนี้คือเป็นการยกตัวอย่างให้กับ เอฟ ซี ดูนะครับว่าถ้าเรามีเลขวิ่ง ตัวเลขก็จะน้อยตัวลงนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับแล้วเราลองมาดูในส่วนของงวดใหม่เลยครับงวดวันที่หนึ่งเออโทษทีนะงวดวันที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะฮะ สูตรโครงสร้างนะครับเมื่อเราจับครบทั้งหมดสามสิบหกตัวก็จะได้ประมาณนี้นะ อ่า เอฟ ซี ก็ถ้าจะใช้งานนะครับต้องหาในส่วนของเลขวิ่งตัวเดียวหรือสองตัวนะมาจับดูนะครับอย่างกรณีถ้าเราได้เลขวิ่งเลขสามตัวเดียวนะก็จะเหลือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ถ้าเราได้เลขวิ่งสามตัวเดียวเราไม่รู้จะซื้อในส่วนของตัวไหนนะ แล้วเรามั่นใจว่าสามมาแน่ๆเนี่ย เอฟ ซี ลองมาจับกับสูตรโครงสร้างดูนะ สูตรนี้นะครับเป็นสูตรที่ เขาเรียกว่าสูตรได้ใช้งานได้ตลอดนะฮะเป็นสูตรโครงสร้างที่แบบอมตะแล้วกันนะฮะ สมมุติเราได้เลขสามมาเราก็จะได้สาม สี่ สาม ห้า สาม หก สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้านะอันนี้คือของงวดใหม่เลยนะฮะงวดวันที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะฮะ ผมได้เขียนออกมาแล้วนะครับทั้งหมดสามสิบหกตัวนะครับ เอฟ ซี ก็ลองดูนะครับถ้าชอบนะฮะหรือว่าได้เลขวิ่งตัวเดียวหรือว่าสองตัวนะลองมาจับถ้า เอฟ ซี ได้เลขวิ่ง ยกตัวอย่างครับได้เลขห้านะก็จะเหลือ จากสิบตัวเราก็จะคัดออกมาเหลือเป็นแค่ห้าตัวนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกตัวนะฮะตัวนี้อย่างนี้ได้หกตัว อ่าอย่างนี้นะครับจากสามสิบหกก็จะเหลือเพียงแค่หกตัวแล้วเราก็นำในส่วนของหกตัวเนี้ยไปซื้อฉลากกินแบ่งของรัฐบาลนะฮะหรือว่าจะนำสูตรอื่นมาช่วยตัดอีกครั้งหนึ่งตัวเลขก็จะน้อยตัวลง ยกตัวอย่างก็จะประมาณนี้นะครับแต่ถ้าตัดไม่ได้นะไม่รู้จะตัดตัวไหนนะครับเดี๋ยวไว้ตอนท้ายๆคลิปแล้วกันนะครับไม่ใช่ท้ายคลิปนะโทษทีครับตอนท้ายๆก่อนวันหวยออกนะครับเดี๋ยวผมจะนำในส่วนของชุดนี้นะครับมาจับให้กับ เอฟ ซี ได้รับชมกันแล้วกันนะครับว่าผมจะหาเลขวิ่งนะครับมาลองมาจับกันในส่วนของสูตรโครงสร้างให้กับ เอฟ ซี ได้รับชมนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับได้ ก็จะนำในส่วนของสูตรโครงสร้างนะครับก็คือสูตรชุดนี้นะครับมานำเสนอให้กับ เอฟ ซี ได้รับชมกันอีกรอบนะครับงวดที่แล้วผมก็ลงให้กับ เอฟ ซี นะครับก็ถูกมาทั้งบนทั้งล่างเลยนะในส่วนของสูตรนี้นะ สำหรับงวดใหม่นะครับก็จะตามนี้เลยนะฮะ ผมจับออกมาแล้วนะครับก็ตามนี้เลยฮะทั้งหมดสามสิบหกตัวลองนำไปใช้งานดูนะครับ ถ้าใช้เป็นนะครับมีประโยชน์นะฮะก็อย่างที่ผมอธิบายให้ฟังนะครับเวลาใช้งานนะ ก็จะประมาณนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะ ที่เข้ามารับชมกันในส่วนของช่องอาจารย์ลุงพารวยหนึ่งหกแปดนะครับ ก็จะตั้งแต่วันนี้นะครับก็จะเริ่มลงคลิปให้ เอฟ ซี ได้รับชมกัน อย่างต่อเนื่องนะครับ ก็จะมีทั้งในส่วนของสองตัวบนสองตัวล่างแล้วก็สามตัวตรงๆนะครับผมก็จะค่อยๆสรุปไปทีละคลิปนะครับเราบางครั้งก็จะอาจจะรวมเป็นคลิปเดียวกันหลายๆสูตรเลยก็ได้ก็ แล้วแต่นะฮะก็คอยติดตามรับชมนะครับขอบคุณอีกครั้งนะฮะที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปถัดๆไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ